สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
1 สัปดาห์ผ่านไป
ครับ
ไวเหลือเกินนะคะ กลับมาเจอกันนะคะกับเราเช่นเดิมค่ะ ดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
กับผมบอนิธินันท์บริสุทธิ์ครับ
แล้วก็มาพร้อมกับรายการ Songkhlacity Weekly News นะคะ
Weekly News นั่นเองครับ
แล้วก็ยังคงมาพร้อมกับข่าวสารสาระต่างๆ รวมไปถึงกิจกรรมของเทศบาลนครสงขลาในรอบประจำสัปดาห์ที่สรุปนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะน้องปอนะ
ครับผม
แต่ว่าในส่วนของสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยค่ะไปติดตามนะคะการดำเนินงานของศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลนครสงขลากันนะคะ หลังจากที่เราได้เปิดศูนย์กันไปแล้วนะคะ
ครับ
มาอาทิตย์กว่าๆนะคะ ไม่ได้หยุดเลยนะคะ ก็ทำงานนะคะ แล้วก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะได้พาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามรับชมบรรยากาศกันค่ะ แต่ว่าน้องปอ
ครับ
เราไปเริ่มต้นนะคะกับกิจกรรมแรกที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
สืบเนื่องจากโรคโควิด -19 เช่นเดียวกันนะคะ บอกแล้วว่าเทศบาลนครสงขลาของเราจะไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนให้โดดเดี่ยวเนาะ
ครับ
เราก็ลงพื้นที่นะคะ โดยไปติดตามบรรยากาศนี้กันค่ะ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 ศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลนครสงขลา ได้รับแจ้งมีกลุ่มเสี่ยงต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการที่บ้าน หรือโฮมควอรันทีน ชุมชนบ่อว่า โดยนายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและอสม.ได้ลงพื้นที่สอบถามติดตามอาการ พร้อมทั้งได้มอบถุงยังชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นในช่วงที่ต้องกักตัว โดยได้กำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อในการกักตัวอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อสู่ชุมชน ทั้งนี้หากผู้ที่ต้องการนำสิ่งของความจำเป็นต่างๆ มาบริจาคเพื่อนำไปบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบ่อยาง ที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการ หลังจากการรอผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 สามารถติดต่อบริจาคได้ที่ศูนย์ประสานงาน และพี่น้องประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือต้องการแจ้งเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลา สามารถแจ้งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0926462862 0 ก็เป็นกิจกรรมแรก
ครับผม
ในสัปดาห์ที่เราได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะก็มีสมาชิกในครอบครัวนะคะติดเชื้อโควิด
ครับ
เพราะฉะนั้น สมาชิกที่เหลือในครอบครัวก็จะต้องกักตัวนะคะเพื่อสังเกตอาการในระหว่างรอผลตรวจหาเชื้อด้วยนั่นเอง
ครับผมมาต่อที่กิจกรรมต่อไปนะครับ ก็ได้มีการมอบนมและไข่นะครับให้แก่หญิงตั้งครรภ์และมารดาหลังคลอดประจำเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งก็เป็นการส่งเสริมโภชนาการให้กับทางคุณแม่และก็เด็กนั่นเองนะครับ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเตาหลวงเทศบาลนครสงขลานายอำพลธรรมปาโลรองนายกเทศมนตรีนครสงขลาพร้อมด้วยนายจิตทวีตาที่ปรึกษานายกเทศมนตรีนครสงขลานายนิวัฒน์สุขสิริปลัดเทศบาลนครสงขลาและสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา ร่วมมอบนมไข่ให้แก่หญิงตั้งครรภ์และมารดาหลังคลอดในโครงการส่งเสริมภาวะโภชนาการมารดาและทารกเชิงรุก ประจำเดือนกรกฎาคม จำนวน 5-7 คน โดยมีการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับหญิงตั้งครรภ์และให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพและส่งเสริมโภชนาการในการเลี้ยงดูบุตร
ค่ะก็เป็นโครงการนะคะต่อเนื่องที่เราจัดมาแล้วก็ในปีงบประมาณ
ครับ
2564 เราก็ดูแลนะคะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์แล้วก็มารดาหลังคลอดทุกๆเดือนนะน้องปอนะก็เป็นโครงการที่ดีที่ได้ช่วยเหลือกันโดยเฉพาะในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ ครับ
-19 ตอนนี้นั่นเอง
ครับ
ค่ะเราไป ต่อนะคะกันที่ข่าวที่3ของสัปดาห์นี้ที่นำมาฝากกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาของเรานอกจากเทศบาลนครสงขลาจะลงไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วยังมีหน่วยงานอื่นๆนะคะ
ครับ ครับ
หลายๆภาคส่วนที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะโดยเฉพาะนะคะ เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานะคะต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะคะที่ ลงมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีในส่วนของทางด้านวัดไซงามนะน้องปอนะที่ได้คิดโครงการนะคะขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะบุคลากรด่านหน้าต่างๆรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่
ครับ
ลงมือทำงานนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในหน่วยงานต่างๆมากมายนะคะ โดยเมื่อวานนี้
ครับ
นะคะ มี การมอบนะคะข้าวกล่องนะน้องปอนะมีการมอบข้าวกล่องให้กับเทศบาลเพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะเราไปติดตามนะคะรับชมบรรยากาศกันค่ะ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ที่วัดไซงาม นางกัญจนาเกลี้ยงเกลา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา พระครูปลัดยอดโดมสิริปัญโย เจ้าอาวาสวัดไซงาม และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ร่วมส่งมอบข้าวกล่องจำนวน 500 กล่องให้กับเทศบาลนครสงขลา โดยมีนายสรัญบิลพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลา นายชัยพรนิยมแก้ว นายอำเภอเมืองสงขลา นายภูรินทร์ทิพมณี รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา นายนิวัฒน์สุขสิริ ปลัดเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและอสม.เป็นตัวแทนรับมอบข้าวกล่อง เพื่อนำไปมอบต่อให้กับประชาชนที่ต้องกักตัว และประชาชนกลุ่มเปราะบางในเขตเทศบาลนครสงขลา สำหรับข้าวกล่องที่ได้รับมอบครั้งนี้ เหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาได้ร่วมกับวัดไซงาม ส่งมอบความห่วงใยช่วยเหลือชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด -19 ในเขตเทศบาลนครสงขลา ภายใต้กิจกรรม ข้าวกล่องปันสุข ช่วยเหลือชุมชนสู้ภัยโควิด -19 โดยจัดทำข้าวกล่องปันสุขวันละ 500 กล่อง เป็นระยะเวลา 14 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา ซึ่งในแต่ละวันจะมีเจ้าหน้าที่จากอำเภอเมืองสงขลา เทศบาลนครสงขลา และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.มารับข้าวกล่อง เพื่อส่งต่อให้กับประชาชนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง
ครับ
เมื่อวานก็เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้มีการแบ่งปันนะคะข้าวกล่องที่เราได้รับมอบมาจากเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ นี่ก็เรียกว่าเป็นน้ำใจนะคะ บอกแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการหยิบยื่นนะคะ น้ำใจให้แก่กัน เหมือนเราเนี่ยเคยบริจาคนะคะ หรือว่าเคยช่วยเหลือทางเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา
ครับ
ณวันนี้เหล่ากาชาดก็กลับมาช่วยเรานะคะ
เอาละครับก็ที่ผ่านมานะครับช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่า ตั้งแต่เปิดศูนย์มาเนี่ยก็มีการทำงานต่อเนื่องเรื่อยมาในทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการสรุปผลประจำวันของผู้ติดเชื้อหรือยอดผู้ป่วยต่างๆนะครับก็มีการอัปเดตให้ท่านผู้ฟังอยู่ตลอดนะครับซึ่งเราวันนี้นะครับเราก็นำภาพ การดำเนินการตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันครับ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลนครสงขลาได้ดำเนินการเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่ติดตามอาการ การแจกถุงยังชีพให้กับผู้ที่ต้องกักตัวเพื่อรอผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 หรือกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยง การรับเรื่องเพื่อส่งต่อผู้ป่วยโควิดให้ได้รับการรักษาตามระบบสาธารณสุขและยังเป็นศูนย์รับบริจาคสิ่งของความจำเป็นต่างๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด 2019 และมอบให้กับผู้สัมผัสเสี่ยงที่ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการในพื้นที่ นอกจากนี้ ในช่วงเย็นของทุกวันจะมีการประชุมสรุปและประเมินสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในเขตเทศบาลนครสงขลา พร้อมการรายงานปัญหาและแนวทางแก้ไข จากคณะทำงานฝ่ายต่างๆ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้ผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็ว
ใช่แล้วนะคะ จากภาพที่คุณผู้ชมนะคะได้รับชมไปนะคะ
ครับ
ก็เป็น กิจกรรมการดำเนินงานต่างๆนะคะของศูนย์ประสานงานนะคะโรคติดควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เทศบาลนครสงขลานั่นเองนะคะเราพยายามที่จะทำทุกอย่างนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะคะเมื่อได้รับแจ้งเรื่องมาพบเจอผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่สงสัยว่าอาจจะอาการบ่งชี้นะคะว่าอาจจะเป็นโควิดนะคะก็จะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อกลุ่มเสี่ยงก็จะต้องกักตัวแล้วก็ส่งตรวจด้วยนะคะแล้วเมื่อโดนกักตัวแล้วก็จะต้องมีอาหารการกินนั่นก็คือเรื่องของถุงยังชีพ
ครับ ครับ ครับ
เทศบาลนะคะโดยศูนย์ประสานงานตรงนี้ก็จะไปช่วยเหลือต่อเนื่องแล้วเมื่อได้รับการรักษาแล้วรักษาหายนะคะ ได้กลับบ้าน ก่อนกลับเข้าไปอยู่ที่บ้าน ก็จะต้องมากักตัวอีกนะคะเพื่อที่จะให้ปลอดภัยจริงๆกับสมาชิกในครอบครัวนะคะทุกอย่างเหล่านี้ล่ะค่ะตลอดสัปดาห์ที่เราประมวลมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะน้องปอนะจริงๆแล้วการทำงานเบื้องหลังเนี่ยคือเยอะมากแล้วที่สำคัญเลยค่ะเทศบาลนครสงขลาของเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ที่มีจิตศรัทธาผู้ที่มาร่วมบริจาคสิ่งของต่างๆนะคะ
ครับ ครับ ครับ
กับเทศบาลนครสงขลาภายใต้ศูนย์ประสานงานซึ่งต้องบอกว่ามีทุกวันที่เข้ามาบริจาคที่ศูนย์นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะคะก็เป็นการช่วยเหลือกันในยามที่เราเกิดวิกฤตแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
เอาละค่ะนี่คือกิจกรรมต่างๆที่นำมาฝากกันในรอบประจำสัปดาห์นี้นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะทิ้งท้ายกันไปก็มีข่าวมาฝากในช่วงท้ายรายการของเรานั่นก็คือเรื่องของมาตรการนะคะควบคุมต่างๆในพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาของเรานะคะแล้วก็จังหวัดต่างๆที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ มาดูกันนะคะว่าใน 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะคะ ประชาชน แล้วก็ สถานประกอบการกิจการต่างๆเนี่ย ทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรไม่ได้บ้างนะน้องปอนะ เพราะว่าหลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่คิดว่าคงจะทำได้แหละนะคะ
ครับ
เราอยากที่จะให้ได้รับทราบกันไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อเราจะได้ปฏิบัติกันได้ถูกต้องแล้วก็เข้มกันจริงๆเพื่อเราจะได้ลดจำนวนผู้ติดเชื้อลงนั่นเองนะคะ
ครับ
เราไปดูกันค่ะว่า ในพื้นที่สีแดงเข้มนะคะพี่น้องประชาชนแล้วก็กิจการห้างร้านต่างๆทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรไม่ได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือ การห้ามออกนอกเคหสถานในเวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกายกเว้นบุคคลที่ได้รับอนุญาต ลดการเดินทางในพื้นที่และงดการเดินทางข้ามจังหวัดเว้นแต่การเดินทางเพื่อซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตการแพทย์การรับวัคซีน ให้ work from home 100% ทั้งส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจและให้เอกชน work from home เต็มขีดความสามารถยกเว้นการบริการที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขการควบคุมโรคระบบสาธารณูปโภคการจราจรการบรรเทาสาธารณภัยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรืองานที่มีกำหนดเวลาปฏิบัติชัดเจนและได้นัดหมายไว้แล้วล่วงหน้าหากมีความจำเป็นต้องปฏิบัติงานในสถานที่ตั้งต้องเข้มมาตรการ DMHTTA นอกจากนี้ ให้ใช้เอกสารรับรองการเดินทางหรือ QR Code เพื่อใช้เดินทางเข้าออกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดขอเอกสารจากเจ้าหน้าที่กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่หรือลงทะเบียนผ่านไทยชนะณด่านตรวจหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์หยุดเชื้อเพื่อชาติ การจำกัดจำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการในรถโดยสาร ไม่เกิน 50% ของความจุของผู้โดยสารสำหรับยานพาหนะแต่ละประเภทอันนี้ควบคุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ห้ามจัดกิจกรรมซึ่งมีการรวมกลุ่มกันของบุคคลที่มีจำนวนมากกว่า 5 คนนะคะ ทางด้านกิจการห้างร้านต่างๆนะคะในส่วนของโรงเรียนสถานศึกษาสถาบันการศึกษาให้เรียนผ่านระบบทางไกลงดใช้อาคารในการเรียนแบบออนไซต์ กิจการต่อไปนี้เปิดได้ตามความจำเป็นและต้องดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด โรงพยาบาลสถานพยาบาลคลินิกแพทย์รักษาโรคร้านขายยาร้านทั่วไปโรงงานธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกรรมการเงินธนาคารตู้ ATM ธุรกิจสื่อสารคมนาคมไปรษณีย์และพัสดุภัณฑ์ร้านจำหน่ายอาหารสัตว์ร้านขายยาและเวชภัณฑ์ร้านจำหน่ายเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ก่อสร้าง ร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ดอันจำเป็นสถานที่จำหน่ายแก๊สหุงต้มเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สรวมทั้งบริการส่งสินค้าและอาหารตามสั่ง Delivery ออนไลน์ ส่วนทางด้านของร้านอาหารเครื่องดื่ม ห้ามนั่งทานในร้านโดยเด็ดขาดนะคะโดยให้ซื้อแล้วนำไปรับประทานที่อื่นเท่านั้นแล้วก็เปิดได้ถึงในเวลา 20 นาฬิกา ห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์เปิดได้เฉพาะแผนกซูเปอร์มาร์เก็ตยาและเวชภัณฑ์และพื้นที่การให้บริการฉีดวัคซีนหรือบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขอื่นๆของภาครัฐเปิดได้ถึง 20 นาฬิกาโรงแรมเปิดได้ปกติงดกิจกรรมการประชุมสัมมนาหรือการจัดเลี้ยงและร้านสะดวกซื้อและตลาดสดค่ะให้ปิดนะคะในเวลา 20 นาฬิกาแล้วก็ไปจนถึง 4 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะน้องปอ นอกจากสิ่งต่างๆที่เราบอกไปเนี่ย
ครับ
ยังมีมาตรการเพิ่มเติมที่ปิดเพิ่มนะคะ
ครับ ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ครับมีดังต่อไปนี้ครับสนามกีฬาทุกประเภททั้งประเภทในร่มและกลางแจ้งเช่นสนามแบดมินตันสนามฟุตซอล สนามบาสเกตบอลสนามวอลเลย์บอลประเภทกลางแจ้งเช่นสนามกอล์ฟ ซ้อมกอล์ฟสนามฟุตบอลสนามเทนนิสเป็นต้น ลานกีฬา ศูนย์การเรียนรู้อุทยานวิทยาศาสตร์หรือหอศิลป์ ห้องสมุดสาธารณะหรือห้องสมุดชุมชน พิพิธภัณฑ์สถาน พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น แหล่งประวัติศาสตร์หรือโบราณสถาน ร้านเสริมสวยร้านตัดผมร้านทำเล็บ สวนสาธารณะสวนพฤกษศาสตร์ต่างๆสถานประกอบกิจการอบไอน้ำอบสมุนไพร สนามแข่งขันทุกประเภท สวนสัตว์หรือสถานที่จัดแสดงสัตว์ สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส ห้องประชุมห้องจัดเลี้ยง สถานบริการควบคุมน้ำหนัก หรือสถานเสริมความงามคลินิกเสริมความงามเช่นกิจการสปานวดเพื่อสุขภาพนวดฝ่าเท้า นอกจากนี้ครับมีการที่ สามารถเปิดตามมาตรการได้มีดังนี้ครับ สถานรับเลี้ยงเด็กเฉพาะที่รับเลี้ยงในโรงพยาบาลสถานที่รับเลี้ยงเด็กที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ 2. สถานที่ดูแลผู้สูงอายุเฉพาะที่มีการรับตัวไว้พักค้างคืนเป็นปกติธุระ 3. ตลาดนัดตลาดสดตลาดโต้รุ่งเปิดเฉพาะส่วนที่ขายอาหารหรือวัตถุดิบเพื่อบริโภคเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาตรการต่างๆเหล่านี้นะคะก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือวันที่
ครับ ครับ
23 กรกฎาคมนะคะไปจนถึงวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นั่นเองนะคะ
ครับ
ก็ ขอให้ช่วยกันปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนั่นเองนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวที่สอบถามกันเข้ามามากมายเลยนะน้องปอนะนั่นก็คือเรื่องของถามว่าถ้าจะเดินทางข้ามจังหวัดออกนอกเขตจังหวัดตอนนี้ ขั้นตอนต้องทำอะไรบ้าง วันนี้เรามีมาฝากกันค่ะ เพื่อให้คลายสงสัยกันสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทาง แต่ว่าต้องขอว่าต้องเป็นผู้ที่มีความจำเป็นจริงๆนะน้องปอนะ
ครับ
ถ้าตอนนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้อยู่กับที่ก่อนนะคะ
ครับ
ขอสักระยะหนึ่งเนาะ เราไปดูค่ะ ขั้นตอนการขออนุญาตเพื่อเดินทางออกนอกเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาซึ่งออกมาเมื่อวานก็คือวันที่ 22 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ให้ผู้เดินทางขอหนังสือรับรองความจำเป็นณที่ว่าการอำเภอหรือสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ ขั้นตอนที่ 2 ลงทะเบียนกรอกข้อมูลรายละเอียดการเดินทางผ่านการสแกน QR Code หรือผ่านเว็บไซต์ covid19.in.th แล้วนำ QR Code แสดงแก่เจ้าหน้าที่ณด่านตรวจ และขั้นตอนที่ 3 สแกน QR Code ไทยชนะณด่านตรวจก่อนเดินทางออกนอกเขตจังหวัดนั่นเองนะคะก็จะมี 3 ขั้นตอนด้วยกันที่จะต้องปฏิบัตินะคะหลายคนบอกว่าทำไมยุ่งยากจังก็เราขอความร่วมมือนะคะ
ครับ ครับ
ในการงดนะคะเดินทางนั่นเองนะคะก็ถ้าไม่จำเป็นอย่างยิ่งที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็ขอให้อยู่กับที่ตั้ง ของเราก่อนนะคะ
ครับผม
เมื่อไหร่ก็ตามที่สถานการณ์ดีขึ้นนะคะเราก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติสามารถเดินทางไปไหนก็ได้นั่นเองนะคะ
ครับผม
เอาล่ะน้องปอตอนนี้นะคะช่วงท้ายของเราจริงๆแล้วคงจะต้องฝากให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามพวกเราผ่านช่องทางสื่อสารของเทศบาลนครสงขลากันค่ะ
ครับ ครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้ครับที่ 1 ช่องทางเว็บไซต์เทศบาลนครสงขลา www.songkhlacity.go.th ครับ 2 เว็บไซต์ Facebook เทศบาลนครสงขลา Songkhla City ครับ 3 ช่องทาง YouTube เทศบาลนครสงขลา Songkhla City 4 Line Official Account ใส่แอดนำหน้าตามด้วย Songkhla City 5 จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์ครับ
ค่ะทุกๆช่องทางเราสื่อสารถึงกันได้สามารถสอบถามข้อมูลนะคะหรือว่าส่งคำติชมนะคะเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้เราสองคนนะคะกับการนำข้อมูลเรื่องราวกิจกรรมต่างๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมก็คงจะครบถ้วนแล้วในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ายังคงมีเรื่องราวต่างๆมาฝากกัน
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเดิม พยายามที่จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้พี่น้องประชาชนนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมได้รับทราบกันให้มากที่สุดนะน้องปอนนะ
ครับผม
สำหรับเราสองคนวันนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมต้องดูแลตัวเองอย่างขั้นสุด
ครับ
ยกกาดกำลังสอง ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆ ถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะคะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง เพื่อครอบครัวของเรา แล้วก็เพื่อคนรอบตัวของเราด้วย วันนี้ต้องไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ